ติเอาฟ้าฟ้าเรามันบ่โอ้ขอท่า
แม่นครับ
บ่มีตอก
ตัวเลยเนาะ โอ
แม่นครับบ่
้ย่างย่างตัวหนึ่งเอาย่าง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 
บ่ใส่เกียร์ติ
เอาใส่
เฮ็ดปานใดวะ
โอ้พี่น้อง
เอาบุกโดดใส่ไปบุกโดด
มันแซ่บขนาดครับ
ก็เหรอ
กับแกมกับแกม
เว้ยบ่เต็มบ่ลวกเลยเนาะ
เอ อ
ออกไปมันลวก
นี่หาทุ่มสามสิบห้านาที พี่น้องเบิดน้ำไปสามทางแล้ว บักไงพะนะวะมึงว่าสิได้บ่พี่น้อง ลูกน้องไล่เขาหู้
นั่นเด็กมันทะเลาะทะเลาะ
ตักน้ำอีกกัน ปูให้พี่น้องเอ้าแต้มที่สี่
เอาก็ยังว่าขันแต้มแรกบ่พลาดนี่ดีใจ
ในก็ทั้งสามนะ
เบิ่งห้อยโลด
บ่
พี่น้องก็
ตอนฟาดคือยังบ่ยังบ่ถือยังบักใหญ่
ลกคนพี่น้อง โอ้ยขาวคอนหล่อนพี่น้องเอ้ย
บักใหญ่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 อยู่นั่นแหม
ดู
ตอนมันเข้าไปคุบ
ขาวคอนหล่อนลกคนแล้ว
พูดดีดีดีเลย
อืม
พูดพูดฟรีเพิ่น
ไป
ซื้อมาบ่เดียวซื้อ
เก็บแต้มพี่น้องมีเห็ดตัวงามเอาตัวนั้นคือดำแต่ตัวน้อยๆ
คนน้อย
อืมแสดงว่ามันคักมันมันคักมันคักนะเดี๋ยวนี้ก็สิออกล่าต่อยัง
ว่าแม่นหาล่ะ
ใส่เขาใส่เขา
หาหาหนูใหญ่หาตัวพอดี
นี่หนูพี่น้องนี่ลกขนแล้ว
หนูน้อยเฮาเฮ็ด
หนูใหญ่ห้าโตวครับ
โลดก็ได้
หนูน้อยสองหรือสาม
สามเด้
อืมเพราะว่าหนูแปดตัวเนาะอืมหนูเท้า
อืมหนูเทาหนูเทาสามตัว
แปดตัวพี่น้องนี่ก็
เฮ้ยมันฮ้อนมือก็จับ
เขาไม่ไม่ทราย มาเขาไม่ได้เป็นมีพันขวนเพิ่นตำตำเครื่องเลยพี่น้องนี่
บ่ได้บ่ได้พัดยาก ไว้
นี่มกหมอยคือเก่าครับผงอยู่รถห่อหนึ่งบ่พอ
บ่ได้เอาฟ้าปิดหม้อตีมี
นี่ตัวสุดท้ายบัก
ลมๆแดดไอ้ด้วย
ค้างด้วน เด็ดไอ้ด้วนตัวไทยกัดมือคน <laughs> เอออ้วนปึก
ใครอยู่กัดถือเสื้อละคอบ่ล่ะคอใคร
อืม โอ้ย
ฟังเลย
แล้วบ่ล่ะ
เลี้ยวพอดี เอา
แตกหนึ่ง
เลี้ยวพอดีเลี้ยวพอดีลูกคนละก็ล้น นี่ดิตัวไทยกล้วยอยู่ปะบดมาบดไป
เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้เดี๋ยวไอ้ด้วน
โอ้ เดี๋ยวด่วน <laughs> โอ้บอกไงหาโตเลยพี่น้อง ตัวน้อยมีตัวโดนมันไปทีนี่เบิ้งดำปื๊ด <laughs> มันไหลายโลกคนหน่อยมันบอก ตัวนี้หาโตเลยตีเอาฟ้าฟ้าเรามันบ่โอ้ขอท่า
แม่นครับ
บ่มีตอก
ตัวเลยเนาะ โอ
แม่นครับบ่
้ย่างย่างตัวหนึ่งเอาย่าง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 
บ่ใส่เกียร์ติ
เอาใส่อยู่หัวนะ
นี่นี่เกียร์เกียร์นี่นี่เกียร์
ว่าเอาฟ้าเหลามันดีฮัดพอดีเลยครับกันกันมันก็
อืมเขาท่าเขาท่า เอานี่ละพี่น้อง
หวดหวดหวดลง
หมดมันไหลลงไหลเข้าไหล
สูตร สูตรอันเอียงก็ละหาแนวหัดอันหีบนี่ละโอ้ประยุกต์ประยุกต์ใครก็เดียวถิ่มเนาะ
มันมันเมียเรื่องหนูตีข้างไว้นึง
บ่ลืมดอก
อย่าว่าเด้อข่อย
โอ้ผักท่านดอนนี่กับสมพัก
บ่ขึ้นมาเอาเด้อ
เนื้อปลาไหม
ผมบ่เชื่อว่าบ่ขึ้นมาเอา
ผัก ปลา อืมไปบ้านเฮียได้ปลาสองตัวมันล่มพวดนี่
ว่าใส่ยังขึ้นคือเขาตี
มอเตอร์ไซค์
มันล่มพวดครับ
ไม่ให้มันเท่าเรื่องกับมากลับมาเนาะไป
วันนี้ได้ปลามาปิ้ง
บ่เอามันหนูเลยมันกระดอกกระเดี่ย
นี่เอามันหนูใส่
อ๋อมันหนูเอามาใส่เอาพี่น้องเริ่ม
ไปไป
วิธีการปรุงอาหาร
เหลื่อมล้ำแล้ว
วันนี้เอามันหนูเลยพี่น้องหมูหนูมันคักเบิ้งเบิ้งมันมันพุ่นมันเฮี้ยงหยิบใส่เลยนั่นน่ะมันขาวๆน่ะอันนี้ก็ย่างย่างตัวหนึ่งสับสองตัวกับกับเครื่องในสี่ทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที
ครับเอ้ยกี่นี้ไหม
มื้อนั้น
เอ
มื้อนั้น้
ย
มื้อนั้นมา
ตับไตใส่พุงพี่น้องเอ้า
นี่นี่
อ๋อเฮ็ดดีๆเด้อ
นี่นี่เทว่าถังนี่ถังโถโถลงมาดิ
เอาลงข้างล่างตัว
ถังมันกินขึ้นน้ำใส่
น้ำกิน
ต้องกินว่าทางไง
อยู่ทั้งทั้งรถทั้งรถ
น้ำกินเบิดนั่นล่ะทั้งสองขวดนั่นล่ะ
ทั้งรถ
นี่ทางไงนี่
ครับ
ขวดหนึ่งอยู่อั่นเทิงรถ
แม่นแม่น
มันใส่อีกรถมันมันเบิดไป
บ่จะสิเฮ็ดมันสุกก่อน
โอเค
อืมอันนั้นเนี่ยต้อง
โอ้คือบ่ทันอีกโอ้ใส่ครก
บ่เฮ็ดโคกมันสุกก่อนนี่สิ
สากมาล้างแน่สากทำไมพวกกับสากมันคู่ๆกันเด้
พอแล้ว ใส่หลายๆ
อืม
บ่เข้ากันอันนี้ยังเข้าเนี่ย
นี่
พระถาดลังแห้งไว้เถอะ
ว่าถ้าล่างนี่
โอ้หอมแล้วหิวข้าวแล้วท้องห้องแล้วบัด
เอา หอมยังดีคือหัวตะ
แบบขูดเข้ามาใส่แบบขูดมาพี่แบบขูดต้องมา
เอาล่างนี่ล่างนี่
ใบมะกรูด
เก้เก้นี่ไปเก้ลูกหอม
โอ้มันคักเนาะ
เนี่ย
บ่ติดหมอเลย
บ่ติด
ครับ
กัดฮ้อน
ถ้าเป็นขวดเขียวเด้เฮ็กจัก
ฉันได้อดกินว่าเนาะเมื่อไปเรียนเทศ
ลูก
เมื่อเขาไปเนาะตองเนาะเมื่อเป็นนายอด
ลูกหลานสารคามหน้าบ่ต้องโอ้ยมันคักพี่น้องเอ้ยเด้อมาเด้อกำลังสิหาทุ่มมื้อนี้กินเร็วกว่าทุกเที่ยเนาะแตะเก่ามันตีหนึ่งตีสองมันเฮาจังได้กิน
ห้อง
ก็จะก้มเก็บหยัง
โอ้เอา
โอ้มากกว่าอะไรเนาะ
ไตตับไตใส่พุงแล้วเอาคั่ว
บ่ได้ไปทางนั้นเลยเด้มื้อนี้
โอ้
หอม
โอ้หอม
คือว่าทานมันมีสิไว้ยโอ้อันนี้มันเป็นคุยตัวนี้
อืม
พี่ท่านอยู่พี่ฟื้นไม่แก่ดีโพดแล้ว
ข้าวเดียวเดี๋ยวอัดข้าวเดียว
ฟื้นไม่แก่พี่
เนียน
เป็นต้นไปเลยหักมากมึง
แหกเทะเลทะเลมา
แกเสียดายเด้
หอมอยู่เป็นแต่แซ่บอยู่
เมียแกเสียว่าได้บ่เอื้น
โอ้ย
อ้าวแม่งเอ้ยอะไรวะ
คักขนาดเลย
ว่ามันจะแซ่บว่ะ เดี๋ยวหมกหม้อ
หมกหม้อพะนะว่า
อ๋อไปข้างในไปต่อย
หมกหม้อกับย่างตัวหนึ่ง
โอ้สิออกมาบ้านหัวดง
เอาพี่น้องใส่ผักครับใส่ผักใส่ผักใส่ผักใส่
โอ้
เอามาทางนี้
ผัก
เสร็จ
กระเทียมหอมแดง
นี่
กระเทียมหอมแดง
อ่าของไง
โอ้สิบเก้าองศาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ช่วง
ไม่อ่างก็เลยมือ
โอ้สุกไปนี่
มื้อนี้เอ้ย
เนี่ย
วันสิบเอ็ด
มันสุกปะเนาะ
สิบเอ็ดครับเพิ่นว่าสิเอาอุณหภูมิสิลดลง
สุกแล้ว
สิบเอ็ดองศาพะนะครับ
เว้ย
แต่ว่าตอนนี้สิบเก้าองศา ครับอากาศกำลังเย็นๆครับ ตอนนี้ห้าทุ่มยี่สิบสองนาทีครับห้าทุ่มยี่สิบสองนาที
มันนี่มันมีฝาเด้อ
นี่ครับ ปิ่งหนูเฮา
ปิ้งหนู
ฝา
เอ้
หน่อยๆเข้มๆ
หมอ ฝาหมออยู่คู่แดงบ่
ย เอา
เอามาเอามาพอหน่อย
พุ่งมันหายที
อันนี้มันสิแหลก
ครับเป็นไรไม่เข้มครับเป็นไรไม่เข้ม
พุ่งหาย เอ้ยหน่อยๆเข้มๆที
เอาแม่นถูกต้องแล้วเอา
เอาปิดฝาไว้
พ่อได้หนูไหม้
โอ
ไอ้อย่างว่าเด้อเนาะมื้อนั้นเนาะ
นี่
ผักประท่านยุบผักประท่านยุบ
มามาเอาอยู่ท่อนึงผมเนี่ยแต่ว่ามันจับมันคือเด็กน้ำก็มันสอกมาแค่
อื ม มาเด้อพี่น้องเอ้ยขวหนูเด็กครับขวหนูเด็ก
ยังบ่ทันเดิกทอดสุเทียได้เฮา
เออสุเทียมันตีหนึ่งตีสองแล้ว
ที่สอง
อันนี้หกเอ้ยห้าทุ่มห้าทุ่มยี่สิบห้านาที
โอ้
ปิดฝาไว้
เอายอดมันกระโดดไงบ่บ่เผ็ดปานใดวะ
โอ้พี่น้อง
โอ้บุกโดดใช่ไหมบุกโดด
มันแซ่บขนาดครับ
เนี่ย
พอเหรอ
กับแกมกับแกม
พอแล้ว
มันแซ่บคือมันเฮากินมื้อนั้นบ่
ถูกไปถูกไป
มันบ่จัดจ้านมันบ่เผ็ดจักหน่อย
บ่เผ็ดบ่
เฮ้ยตอนซิมกับตอนกินมันสิคือกันบ่ล่ะ
เอาใส่ผักอีตู สูตรหมอหมอต้องใส่ผักอีตูแม่นบ่
เอาลูกโดดอยู่ใส่
กูใส่แล้วใส่แล้ว
เอาใส่แล้วแม่นบ่มันเผ็ดอยู่ติลูกโดดเอา
เผ็ดอยู่เด้ล่ะ
เอาน้ำเอาน้ำบกก็เด้อเขาจะเอาน้ำบก
น้ำบกจังจังโป่งมันบ่เอาปิดฝาโอ้
เออจะบก
ที่ตัวนั้น
มันไปข้ามซิมก็เจ้าไง
สุกไปสุกไป น่าได้กิน
มาอันพอต้องไป
สุกแล้ว โอ
อยากเอาไหมไม่ฝึกไว้เอามาฝึกเลยเอาฝึกแล้วก็บ่ได้ส่วนเรา
้ ผักกับเปื่อยแล้วล่ะเอาเอาเอา
อันรถยนต์มาผู้รถยนต์
มันบ่เปลี่ยนยาบ่ของผม
ส่วนหนึ่งหลังอ่านเนาะ
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วเอาโป่งโป่งโป่ง
สาม สามสามมันนั้นออกไปเลย
เอาไปทั้งพุ่นทั้ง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 
ทางไหนล่ะบ่มันต้อง
มันที่ขมติ
มันสิถูกบ่นี่
เว้ยบ่เต็มมันลวกเลยเนาะ
เอ อ
ฮะออกไปมันหลวด
อืม
นี่หาทุ่มสามสิบห้านาที
ฮ่าฮ่าเอาน้ำมัน
มาทันหอดตีหนึ่งเอามามามาครับ
โอ้น้ำไหล
น้ำบ่ได้ใช้เด้
ขัวหนูเด็กครับหมกหมอ
หนูมันติ
เงี้ย
หมกหมอหมกหมอ
โอ้เย็นเย็นจังอยู่ไฟเขาคัก
ให้มันดึกให้เย็น
อืม
มาครับมก
เดี๋ยวนี้ก็สิประมาณสิบแปดองศา
ครับมกหมอ
อากาศกำลังเย็นครับ
เอ้ย
เรื่องกินแซ่บแล้วเด้อหั่น
ครับพี่น้อง ประมาณสิบแปดองศา ครับหมกหมอ อากาศกำลังเย็นครับ
เอาเลย
กินข้าวแหน่ข้าแต่เล่นโทรศัพท์แล้วสิอิ่มก่อน
อืม
กินแซ่บเลย